ด้านหน้านั่งลงไปเลยค่ะ นั่งลงไปบนถนนเลยค่ะ สามารถนั่งได้เลย เพราะว่าข้างๆมันจะไม่เข้านะคะ เราเก็บได้ไม่หมดถ้าเราอยู่ข้างๆนะ
ทุกคนต้องมีซีนนะคะ มาใครที่จะตกเฟรมให้มาอยู่ด้านหน้าเลย
ข้างหน้านั่งได้อีก ข้างหน้านั่งได้อีก มาเลยค่ะ โอ้ ทัวร์อยู่ข้างหลัง ขอบคุณค่ะ
ไหว้ครับ ทุกคนไหว้ครับ
ขอบคุณค่ะ มีกล้องติดอยู่ที่รถนะคะ
รถโมบายค่ะ รถโมบายค่ะ รถโมบายค่ะ
ขอถอยนะครับ ขอถอยนะครับ
ค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาเฮนะ หนึ่ง สอง เฮ หนึ่ง สอง เฮ หนึ่ง สอง เฮ อ่ะ เดี๋ยวครูจะขอเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอนะคะ ครูแยมนับหนึ่ง สอง สาม พวกเราพูดว่า พราว เฮ โอเคนะคะ หนึ่ง สอง สาม พราว เอาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรา proud มากอ่ะ เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม เลิศอ่ะ โบกมือให้โดรนหน่อยค่ะ โดรนโบกมือ โอเค และในโอกาสนี้นะคะ เราจะขอเรียนเชิญผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ดร.เพ็ญ ธิติจำเริญพร ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่พราวได้อยู่ที่นี่ จะขอเชิญพ่อคะ ไมค์อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ พ่อเจ้า ไมค์อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ พอสามารถพูดได้ท่ามกลางเด็กๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เจ้า ก็เหมือนที่ครูแย้มพูดนะ ว่ารุ่นพราวเนี่ยมีความหมายที่น่ารักอยู่หลากหลาย จะเป็นแสงสว่างพร่างพราวบนท้องฟ้าก็ได้ จะเป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวของตัวเอง ให้กับครอบครัว ให้กับโรงเรียนก็ได้ เพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากจะบอกพราวว่าให้เป็นแสงที่เปล่งประกายให้กับคนที่มองเห็น แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับคนที่เห็นเรา นำความภาคภูมิใจนั้นกลับมายังชีวิตของตัวเอง ครอบครัว แล้วก็โรงเรียน ไม่ว่าพราวอยู่ที่ไหน ที่นั่นต้อง
ดีกว่าเดิม
พราวนะครับ อ่ะ ไม่ว่านักเรียนปริ้นอยู่ที่ไหน ไม่ว่าพราวอยู่ที่ไหน ที่นั่นต้องสะอาดกว่าเดิม เอานี้ก่อนนะ ไม่ว่านักเรียนปริ้นอยู่ที่ไหน ไม่ว่าพราวอยู่ที่ไหน ที่นั่นต้องงดงามกว่าเดิม สุดท้าย สุดท้าย ดีกว่าเดิมด้วยกันนะ ไม่ว่านักเรียนปริ้นอยู่ที่ไหน ไม่ว่าพราวอยู่ที่ไหน ที่นั่นต้องดีกว่าเดิมเสมอ และขอพระเจ้าอวยพรพราวทุกคนติดมหาวิทยาลัยคณะสาขาที่ต้องการทุกคนเลย พระเจ้าอวยพร เย้
แล้ววันนี้จะขอเรียนเชิญผู้จัดการผู้อำนวยการนะคะ อธิษฐานเป็นและอธิษฐานเผื่อพวกเราในวันนี้เลยค่ะ
เอาแล้วนะ นักเรียนจะอธิษฐานเผื่อนักเรียนรุ่นพราวแล้วนะ ให้เราสงบใจด้วยกันนะครับ สาธุการพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับนักเรียนปริ้นทุกคนที่พระองค์ทรงเลือกเมล็ดเม็ดงามให้ตกได้ปลูกได้เติบโตในดินแดนที่งดงามแห่งนี้ ดินแดน PRC ที่ได้มีส่วนในการที่จะทำให้เมล็ดพืชแต่ละเมล็ดที่อยู่ที่นี่ได้เติบโตเกิดดอกออกผลอย่างสวยสดและงดงาม ถึงเวลาที่ต้นไม้ต้นนี้จะได้แตกดอกออกใบขยายกิ่งก้านสาขาออกไปกว้างไกลขึ้นสู่ชุมชนและสังคมที่อยู่ภายนอก ก็เชื่อแน่ว่าความฝันใดๆ ความหวังใดๆ ของนักเรียนรุ่นพราวทุกคนที่ฝันและตั้งใจไว้ พระองค์จะทรงอำนวยพระพรให้ประสบความสำเร็จ ฝันสิ่งใดเดินทางถึงฝัน หวังสิ่งใดเป็นไปดังหวัง คิดหวังสิ่งใดที่อยากจะทำให้สำเร็จ ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ เชื่อแน่ว่าพระองค์จะทรงอวยพรนักเรียนรุ่นพราวทุกคนให้เดินทางสู่ความฝัน ความหวัง และความสำเร็จอย่างที่มุ่งมั่นและตั้งใจ จึงขอฝากนักเรียนทุกคนที่จะเดินทางสู่ความฝัน ความหวัง ความฝัน และความสำเร็จนั้น ด้วยการทรงนำจากพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ พระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคนเลยนะครับ
ยอดเยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอเค เอาใหม่ไหม
ขอเสียงให้รุ่นพราวหน่อยดิ ขอพูดพราวเฮ่รอบท้าย มา หนึ่ง สอง สาม เฮ้
ทุกคนฮัลโหลทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ stadium นะคะ ตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมรุ่นกันอ่ะลุก
มูครับสวัสดีครับผอครับขอบคุณมากครับ
โอเคสวัสดีค่ะ